สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็มีกาพ่นสีไฟฟ้ามาแนะนำเพื่อนๆกันครับเป็นกาพ่นสีไฟฟ้าของยี่ห้อOSUKAนะครับซึ่งเป็นกาพ่นสีไฟฟ้าที่ให้ความสะดวกในการทำงานได้เป็นอย่างมากเลย เป็นรุ่น OPS 500 นะครับส่วนกำลังไฟเนี่ย380 วัตต์ กาพ่นสีไฟฟ้าของOSUKAรุ่นนี้นะครับจะสามารถให้ความสะดวกในการทำงานในการพ่นสีของเราได้เป็นอย่างมากเลยเพราะว่าจะมีตัวเครื่องและก็กาพ่นสีเนี่ยอยู่ในชุดเดียวกันนะครับซึ่งจะมีความแตกต่างกับกาพ่นสีไฟฟ้าบางรุ่นนะครับที่มีตัวเครื่องแล้วก็ตัวกาเนี่ยที่แยกจากกันนะครับซึ่งเวลาพ่นสีเนี่ยเราต้องสะพายนะครับบางทีมันก็ไม่สะดวกมากนักเดี๋ยวเราไปแกะกล่องดูกันข้างในนะครับว่าเขามีอะไรให้เรามาบ้าง แกะกล่องมาแล้วนะครับภายในกล่องก็จะมีเครื่องมาให้1เครื่องแล้วก็มีชุดพ่นสีนะครับส่วนกากระป๋องกาเนี่ยนะครับมาให้2กระป๋องด้วยกัน แล้วก็นี่ก็เป็นคู่มือนะครับผม ภายในคู่มือนี้ก็จะมี เข็มแทงเวลาที่เกิดสีมันอุดตันท่อพ่นนะครับผมรูพ่นเนี่ยก็ใช้เข็มแทงในเวลาล้างนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นกรวยที่จะกรองความหนืดของสีนะครับ ซึ่งจะทำให้การพ่นสีเนี่ยนะครับผม สะดวกยิ่งขึ้นนะครับผมเราต้องกรองความหนืดให้พอดี ครับเดี๋ยวเรามาใส่ตัวเครื่องนะครับกับชุดพ่นกันนะครับนี่ให้เราดูมันจะมีเขี้ยวนะครับผมเขี้ยวที่ทั้งสองฝั่งนะครับผมให้เราใส่เข้าไปนะครับมันจะมียางซีลอยู่ด้วยนะครับเราต้องดันให้ไปให้สุดนะครับแล้วก็มันจะมีเขี้ยวล็อกนะครับผมนี่เราดึงมาด้านหลังได้เขี้ยวล็อกเนี่ยนะครับผมแล้วก็เราก็อัดเข้าไปนะครับอัดให้ยางซีลเข้าไปด้านใน นะครับ ดันเข้าไปให้สุดเลยนะครับ แล้วเราก็หมุนบิดหมุนให้ตรงนะครับแล้วก็ ดึงตัวล็อกเขี้ยวไปด้านหลังนะครับแล้วก็ให้มันเข้าร่องแล้วก็เราก็ปล่อยนะครับผมนี่มันจะเข้าร่องมันจะมีเสียงดังแก๊กนะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการประกอบตัวเครื่องกับชุดพ่นสี สำหรับความเร็วรอบของมอเตอร์ของกาพ่นสีไฟฟ้าOSUKAรุ่นนี้นะครับจะมีความเร็วรอบอยู่ที่ 32,000 รอบต่อนาที หัวฉีดนะครับเป็นหัวฉีดแบบทองแดงนะครับขนาดรูนี้ 1.8 มิลนะครับ แล้วก็มีความจุของกานะครับกาพ่นเนี่ยนะครับที่ 800 มิลลิลิตรนะครับ แล้วก็น้ำหนักเครื่องเนี่ยมีน้ำหนักไม่หนักมากนะครับมีน้ำหนักอยู่ที่ 1.25 กิโลกรัมเท่านั้นเองนะครับสามารถถือพ่นได้แบบสบายๆเลย ที่เครื่องพ่นนะครับเราก็สามารถตั้ง ระยะการพ่นได้นะครับผมโดยมี ปุ่มเนี่ยที่จะหมุนเข้าหมุนออกได้นะครับ เราต้องมาตั้งระยะในการพ่นนะครับ เพื่อให้สีเนี่ยนะครับมันดูเรียบเนียนนะครับ สามารถปรับ ในระยะได้นะครับนะ ก็ไม่ยากนะครับ ตรงนี้เราต้องมาปรับในขณะพ่นนะครับ ส่วนหัวฉีดนะครับสามารถปรับการพ่นได้ 3 รูปแบบนะครับ ถ้าปรับเป็นแนวนอนเนี่ยนะครับ ตัวสีเนี่ยจะออกเป็นแนวตั้งอย่างนี้นะครับผม ถ้าเกิดว่าเรา ปรับเป็นแนวตั้งนะครับ ตัวสีเนี่ยจะเป็นแนวราบเป็นแนวนอนนะครับผม และถ้าเกิดว่าเราต้องการปรับแบบ 45 องศา นะครับ ตัวสีเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มวงกลมนะครับ ซึ่งก็จะมีตัวบอกอยู่ที่ข้างกล่องนะครับ ผมนี่เป็นฟังก์ชันนะครับ รูปแบบ ในการฉีด 3 แบบด้วยกันนะครับนี่ก็จะมีบอกไว้นะครับ ก็ไม่ยากนะครับ สามารถดูได้ ง่ายๆในการปรับนะครับ นี่ก็ปรับเป็นวงกลม ส่วนด้านล่างนี่ก็ปรับเป็นแนวตั้งนะครับผมนี่สีออกแนวตั้ง นะครับ ถ้าเราปรับแนวนอนก็สีออกแนวตั้ง ถ้าเราปรับแนวตั้งสีก็ออกแนวนอน นะครับ ก็ไม่ยากดูวิธีการที่ข้างกล่องได้ สำหรับตัวเครื่องรุ่นนี้นะครับ รับประกัน 6 เดือนด้วยกัน ต่อไปเดี๋ยวเราจะไป ตวงสีใส่กาแล้วก็ทดลองพ่นงานกันดูนะครับ สำหรับกาพ่นสีของOSUKAรุ่นนี้นะครับผมสามารถพ่นได้ทั้งสีน้ำมัน สีน้ำพลาสติกนะครับพ่นแลกเกอร์ก็ได้หรือว่าพ่นยูริเทนก็ได้ ได้ทั้งหมดเลยนะครับผมแต่ว่าในคลิปนี้นะครับผมจะทำการพ่น แลกเกอร์ให้ดูกันนะครับผมพอดีจะพ่นงานจริงด้วยนะครับ ส่วนการ พ่นสีน้ำมันนะครับ ใน กรวยกรองความหนืดนะครับ เวลาเราผสมสีน้ำมันก็ผสมด้วยทินเนอร์นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นสีน้ำพลาสติกก็ผสมด้วยน้ำธรรมดา เราต้องผสมให้ได้ความหนืดพอดีนะครับ แล้วก็นำมากรองที่ถ้วยกรองความหนืดนะครับผมเราใส่ไปให้เต็มนะครับ ถ้าเกิดว่าสีเนี่ยมันไหล ลงไปจนหมดนะครับ ภายใน ไม่เกิน 20 วินาทีนะครับ ก็ถือว่า สีนั้นใช้ได้นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเกิน 20 วินาทีไปแล้วยังมีสีอยู่ในถ้วยกรองความหนืดแปลว่ามันยังข้นเกินไปก็ใส่ ส่วนผสมไปอีกนะครับ ใส่ทินเนอร์อะไรไปอีกนะครับ ให้มันเหลวกว่านี้ ถ้าเกิดว่ามันข้นเกินไปนะครับ ก็อาจจะทำให้หัวพ่นเนี่ยมันตันได้ง่ายนะครับ ส่วนการผสมของแลกเกอร์นะครับ ผมก็จะใช้ส่วนผสมเนี่ยในอัตราส่วนง่ายๆนะครับแลกเกอร์1ส่วนผสมด้วยทินเนอร์1ส่วน หรือว่าแลกเกอร์1ส่วนผสมด้วยทินเนอร์4ส่วนนะครับยูริเทนก็เหมือนกันนะครับผม นี่ก็เป็นวิธีการง่ายเดี๋ยวผมจะพ่นแลกเกอร์นะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามทดสอบดูการพ่นกันนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งหัวพ่นเป็นแนวนอนนะครับ สีที่พ่นออกมาจะเป็นแนวตั้งนะครับ ต่อไปผมจะปรับหัวพ่นนะครับเป็นแนวตั้ง สีที่พ่นออกมานะครับสีแนวสีเนี่ยจะเป็นแนวนอน ต่อไปเราจะปรับหัวพ่นนะครับแนว 45 องศา แนวพ่นมันจะเป็นกลุ่มๆครับเป็นวงกลมนะครับเดี๋ยวผมจะไปพ่นชิ้นงานจริงๆนะครับ เมื่อเราพ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็นำกานำหัวพ่นเนี่ยมาล้างด้วยทินเนอร์ล้างสักประมาณ 2-3 ครั้ง อาจจะใช้ทินเนอร์เยอะหน่อยนะครับส่วนวิธีการล้างกาพ่นสีไฟฟ้านะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแยกไว้ต่างหากนะครับสำหรับกาพ่นสีไฟฟ้าของ OSUKA รุ่นนี้นะครับก็ถือว่าที่พ่นมาเนี่ยก็ใช้งานได้ดีพอสมควรเลยทีเดียวนะครับทำให้เราทำงานได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับนี่แล้วก็น้ำหนักเนี่ยก็ไม่หนักนะครับสามารถพ่นได้ละเอียดแล้วก็เครื่องเนี่ยนะครับ มันไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับผมก็สามารถพ่นได้ตลอดเลยครับเพราะว่าเครื่องเนี่ยมันจะติดตอนที่เวลาเรา กดเท่านั้นนะครับมันไม่ได้ติดตลอดนะครับก็ถือว่าทำให้การพ่นเนี่ยพ่นได้นานนะครับมอเตอร์เนี่ยไม่ทำงานหนักนะครับ แล้วก็กระทัดรัดดีนะครับท่านใดที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อหามาไว้ใช้งานได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ร้านค้าเอาไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับหรือว่าแปะไว้ที่ต้นคอมเมนต์นะครับท่านใดสนใจก็ลองหาซื้อมาใช้งานดูโอเคนะครับคลิปนี้ก็ขอจบรายละเอียดในการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอขอบพระคุณที่เข้ามาติดตามรับชมพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ